ครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มามารีวิวที่ ทุ่งนาของบ้านทุ่งมนนะครับ บ้านทุ่งมน อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ รีวิวทุ่งนานะครับ บริเวณแถวนี้ปลูก ปลูกข้าวกันเยอะนะครับ นี่ สังเกตตัวจะเป็นข้าวข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว ไอ้ไอ้นี่เขาเรียกว่าข้าวกขสิบห้านะครับข้าวเหนียว ปลูกไว้สำหรับ กิน นะครับ ข้าวเหนียว ข้าวก็มีหลายอย่างนะครับข้าวเหนียวกขสิบห้ากขสิบหกกขหก แล้วก็คข ยี่สิบห้านะครับ ปลูก ก็แล้วแต่คนจะปลูกนะครับปลูก กขอะไรก็แล้วแต่เขาจะเรียกเอานะครับกขสิบห้ากขยี่สิบห้านะครับ แล้วแต่ใครชอบ พันธุ์ไหนก็ปลูกพันธุ์นั้นนะครับ บ้านตำบลทุ่งมนนี่นะครับปลูกข้าวกันเยอะนะครับสังเกตดูนะครับมีแต่ป่า แต่ข้าวเต็มไปหมดนะครับ ปลูกข้าวกันเยอะนะครับ นี่นะครับสังเกตดูนะครับข้าว ตำบลทุ่งมนนี้นะครับเป็น ปลูกข้าวกันแล้วก็ ช่วงบนนะครับ บน ปลูกยาง ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ช่วงนี้นะครับ มันสำปะหลังก็ กำลังขุดนะครับราคาก็อยู่ประมาณสัก สองบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ ตอนนี้ราคายางก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ กิโลละยี่สิบบาท ขี้ยางนะครับ ยางก้อนนะครับ ตกประมาณโลละยี่สิบบาทนะครับ ช่วงนี้ฤดู เก็บเกี่ยว ข้าวเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าวดอ ก็เกี่ยวกำลังเกี่ยวนะครับ แต่ว่าพวกข้าวเหนียวนี่ ยังนะครับยังเขียวอยู่นะครับสังเกตดูยังเขียวอยู่ อีกประมาณสัก ปลายเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับข้าวเหนียว ก็จะแก่ ก็จะทำการเกี่ยวกันเก็บเกี่ยวกันนะครับ กาว่า ก่อนถึงปีใหม่นะครับ จะเริ่มเฉลิมฉลองกันก่อนปีใหม่นี้ ฤดูทำทำนาเก็บเกี่ยวกันก็จะ เป็นนั้นว่า เสร็จกันบดเลยนะครับก่อนปีใหม่นี้ประมาณทัก เดือนธันวาคม วันที่ยี่สิบ ไปนะครับก็เก็บเกี่ยวก็จะเสร็จบดนะครับ เกี่ยวเสร็จบดแล้วก็เริ่มเฉลิมฉลองกันเลยนะครับปีใหม่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ขุดมันกันก็มีนะครับขุดมัน ขุดมันก็เยอะ เพราะว่าราคามันก็ดีนะครับ แถว จังหวัดโคราชก็ตกประมาณสักสามบาทนะครับราคามันนะครับ กิโลละสามบาท แต่ว่าแถวแถวนี้นะครับ สองบาทแปดสิบสตางค์นะครับ นี่เป็นเก้าเก้ากขสิบห้านะครับเราไปดูกขยี่สิบห้าได้เลยครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ยังไม่โหลดเจ้า นี่นะครับข้าวเหนียว นี่ครับ ข้าวเหนียวนะครับกขยี่ห้านะครับ สังเกตดูนะครับกขสิบห้านี่จะเป็นใบ หนา ใบหนาห่วงโตนะครับห่วงโตนะครับ ห่วงโตก็ต้นเตี้ยนะครับ ต้นเตี้ย ใบเยอะใบหนา นะครับ อ่านี่ช่วงนี้ เริ่มจะแก่แล้วนะครับ ไม่นานก็จะทำการเกี่ยวนะครับเป็นอ่า เป็นข้าวเหนียวกขยี่สิบห้านะครับ อ่าก็แล้วแต่ใครจะปลูกนะครับใครจะเอาพันธุ์ไหนมาปลูกแล้วก็ตามใจของใครของมันนะครับปลูกกขสิบห้ากขหกปลูกกันไปนะครับข้าวเหนียว ฝั่งโน้นจะเป็นข้าวเจ้ามะลินะครับข้าวหอมมะลินะครับ ปลูกขายฝั่งโน้นนะครับปลูกขาย ข้าวหอมมะลินะครับ ขายแต่ว่าข้าวเหนียวปลูกไว้สำหรับ กินนะครับ ปลูกไว้สำหรับกิน แต่ว่าถ้าเหลือ ถ้าเหลือกินก็ขายนะครับส่วนมากจะไม่เหลือนะครับจะบดจะไม่พอกินอีกนะครับแถวบ้านผม จะไม่พอกินพอ พอกินไปกินมาก็จะบดนะครับเพราะว่าปลูกกันไม่ค่อยเยอะนะครับจะเป็นปลูกข้าว หอมมะลิกันเยอะนะครับ ปลูกขายนะครับ ครับ เป็นช่วงช่วงนี้ก็ยังไม่ยังไม่เกี่ยวนะครับแต่ว่าจะเป็นเกี่ยวข้าวดอนะครับข้าวดอทำการเกี่ยว เกี่ยวเสร็จไปแล้วนะครับ เสร็จไปแล้วเป็นบางเจ้านะครับเสร็จไปแล้วข้าวดอ ยังข้าวเหนียวข้าวเหนียวจะแก่ช้าหน่อยนะครับไม่เกินปีใหม่นะครับ ก่อนปีใหม่นี้เสร็จบดเลยนะครับ เสร็จบด อ่า ก่อนปีใหม่ก็ต้องเสร็จแล้วครับเพราะว่า จะเฉลิมฉลองกัน ปีใหม่นะครับสนุกสนานกันเต็มที่นะครับ มันก็ขุดข้าวก็เกี่ยว ยางก็กรีดนะครับ อ่า เป็นว่าก่อนปีใหม่นี้ มันก็เสร็จบดนะครับข้าวก็บด บด ฤดูเก็บเกี่ยวบด นะครับ อ่าก็หลังปีใหม่ไปแล้วก็งานก็ไม่ค่อยมีแล้วครับตัวใครตัวมันนะครับ เดี๋ยวก็หา ทำก่อสร้างอะไรบ้างนะครับงานมันไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าฤดูเก็บเกี่ยวก็บดนะครับ อยู่ ว่างๆก็ หา ปลาหาปูตามคลองตามหนองกันเรื่อยไปเรื่อยนะครับช่วงหลังปีใหม่ไปแล้วนะครับ อ่าครับก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ